อาการอาโปธาตุพิการ ให้ตาเป็นฝ้า น้ำตาไหล ตาแฉะ ตาเป็นต้อ คืออสุพิการ ในคัมภีร์เวชศึกษาสมุฏฐานอาโปธาตุพิการ มักให้ปวดศีรษะ เจ็บตา คือน้ำตาพิการในคัมภีร์โลกนิทาน ธาตุพิการตามฤดู อาโปธาตุพิการ เดือน สิบเอ็ด สิบสอง และ หนึ่ง ด้วยกินผักและอาหารทั้งปวงผิดสำแดง ให้ตามัว ให้น้ำตาตกหนัก ตาแห้ง ตานั้นเป็นดุจเยื่อผลลำไย คือน้ำตา ธาตุแตกหรือพิการ ในคัมภีร์โลกนิทาน อาโปธาตุแตก มักให้ตามัว น้ำตาตก ตาแห้ง ดวงตาเป็นดั่งเยื่อลำไย คือน้ำตาพิการ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ ธาตุพิการตามฤดู เดือน สิบเอ็ด สิบสอง และ หนึ่ง เดือนนี้อาหารที่กินมักผิดสำแดง อาโปธาตุพิการ มีอาการน้ำตาตกหนักแล้วแห้งไป ให้ลูกตาเป็นดั่งเยื่อลำไย คืออสุพิการ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ อาโปธาตุสิบสอง พิการ ให้ผิวเหลือง ให้ตาเหลือง ให้ลงท้อง คือวสาพิการ ในคัมภีร์เวชศึกษา สมุฏฐานอาโปธาตุพิการ มักให้บวมมือ บวมเท้า เป็นน้ำเหลืองตก มักให้ผอมแห้ง คือมันเหลวพิการ ในคัมภีร์โลกนิทาน ธาตุพิการตามฤดู อาโปธาตุพิการ เดือน สิบเอ็ด สิบสอง และ หนึ่ง ด้วยกินผักและอาหารทั้งปวงผิดสำแดง กระจายออกทั่วสรรพางกาย ทำให้ตัวเหลือง ตาเหลือง เว้นแต่อุจจาระปัสสาวะไม่เหลือง บางทีให้ลงท้อง ให้อาเจียน ดุจเป็นป่วง เพราะโทษน้ำเหลือง คือมันเหลว ธาตุแตก ในคัมภีร์โลกนิทาน อาโปธาตุแตก ให้แล่นออกทั่วกาย ให้ในตาเหลือง มูดและคูดเหลือง บางทีให้ลงและอาเจียน กลายเป็นป่วงลม คือมันเหลวพิการ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ ธาตุพิการตามฤดู เดือน สิบเอ็ด สิบสอง และ หนึ่ง เดือนนี้อาหารที่กินมักผิดสำแดง อาโปธาตุพิการ มีอาการธาตุแตกกระจายออกทั่วตัว ให้ตัวเหลือง ตาเหลือง บางทีให้ลงและอาเจียนดังป่วงลม คือวสาพิการ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ อาโปธาตุสิบสองพิการ ให้เจ็บคอเป็นเม็ดในคอและโคนลิ้น คือ เขโลพิการในคัมภีร์เวชศึกษาสมุฏฐานอาโปธาตุพิการ มักให้เป็นไข้ มักให้คอแห้งและฟันแห้ง คือ น้ำลายพิการในคัมภีร์โลกนิทาน ธาตุพิการตามฤดู อาโปธาตุพิการ เดือน สิบเอ็ด สิบสอง และ หนึ่ง ด้วยกินผักและอาหารทั้งปวงผิดสำแดง น้ำลายเหนียวบางทีเป็นเม็ดยอดขึ้นในลิ้นในคอ คือ น้ำลายธาตุแตกให้ปากเปื่อยในคัมภีร์โลกนิทานธาตุอาโปแตก ให้ปากเปื่อยคอเปื่อย บางทีให้เป็นเม็ดเป็นยอดขึ้นในคอ บางทีเป็นไข้ให้ปากแห้งคอแห้ง คือน้ำลายพิการในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ธาตุพิการตามฤดูเดือน สิบเอ็ด สิบสอง และ หนึ่ง เดือนนี้อาหารที่กินมักผิดสำแดงอาโปธาตุพิการ มีอาการให้ปากเปื่อยคอเปื่อย น้ำลายเหนียว บางทีเป็นเม็ดยอดขึ้นในคอในลิ้นทำพิษต่างๆ คือ เขโลพิการในคัมภีร์ธาตุวิภังค์อาโปธาตุสิบสองพิการ ให้ปวดในสมอง ให้ตามัว ให้น้ำมูกตก คือ สิงคานิกาพิการในคัมภีร์เวชศึกษา สมุฏฐานอาโปธาตุพิการ มักให้ปวดศีรษะ คือ น้ำมูกพิการในคัมภีร์โลกนิทาน ธาตุพิการตามฤดู อาโปธาตุพิการ เดือน สิบเอ็ด สิบสอง และ หนึ่ง ด้วยกินผักและอาหารทั้งปวงผิดสำแดง ให้ปวดในสมอง ให้น้ำมูกตก ให้ตามัว ให้ปวดศีรษะ คือ น้ำมูกเมื่อพิการหรือแตกในคัมภีร์โลกนิทาน อาโปธาตุแตก ให้ปวดศีรษะ เป็นหวัด ให้ปวดสมอง น้ำมูกตก ในตามัว วิงเวียนศีรษะ คือ น้ำมูกพิการ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ ธาตุพิการตามฤดู เดือน สิบเอ็ด สิบสอง และ หนึ่ง เดือนนี้อาหารที่กินมักผิดสำแดง อาโปธาตุพิการ มีอาการให้ปวดในสมอง ให้น้ำมูกไหล ตามัว ให้ปวดศีรษะ วิงเวียนศีรษะ คือ สิงคานิกาพิการ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ อาโปธาตุสิบสองพิการ ให้เจ็บตามข้อและกระดูกทั่วตัว คือ ละสิกาพิการ ในคัมภีร์เวชศึกษา สมุฏฐานอาโปธาตุพิการ มักให้เมื่อยทุกข้อกระดูก คือ ไขข้อพิการในคัมภีร์โลกนิทาน ธาตุพิการตามฤดู อาโปธาตุพิการ เดือน สิบเอ็ด สิบสอง และ หนึ่ง ด้วยกินผักและอาหารทั้งปวงผิดสำแดง ไขข้อนี้มีอยู่ในกระดูก จะทำให้เมื่อยในข้อในกระดูกทุกแห่ง ดุจคลากจากกัน ให้ขัดให้ตึงทุกข้อ คือ ไขข้อเมื่อพิการหรือแตกก็ดี ในคัมภีร์โลกนิทาน อาโปธาตุแตก ให้เมื่อยทุกข้อทุกกระดูก ให้ขัดตึงในทุกข้อ คือ ไขข้อพิการในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ ธาตุพิการตามฤดู เดือน สิบเอ็ด สิบสอง และ หนึ่ง เดือนนี้ อาหารที่กินมักผิดสำแดง อาโปธาตุพิการ มีอาการกระทำให้เมื่อยในข้อในกระดูก ดุจดังจะคลากจากกัน ให้ขัดตึงทุกข้อ แก้ยากเพราะอยู่ในกระดูก คือ ลสิกาพิการ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ อาโปธาตุสิบสองพิการ ให้ปัสสาวะสีขาว สีเหลือง สีดำ สีแดง คือ มุตตังพิการ ในคัมภีร์เวชศึกษา สมุฏฐานอาโปธาตุพิการ ให้ปัสสาวะแดง ขัดปัสสาวะ ปัสสาวะเป็นโลหิต ปวดเจ็บเนืองเนือง คือ มูดพิการ ในคัมภีร์โลกนิทาน ธาตุพิการตามฤดู อาโปธาตุพิการ เดือน สิบเอ็ด สิบสอง และ หนึ่ง ด้วยกินผักและอาหารทั้งปวงผิดสำแดง ให้ปัสสาวะวิปลาส คือ แดง เหลือง และเป็นนิ่วก็ดี บางทีเป็นดุจน้ำข้าวเช็ด ให้ขัดเบา ให้เจ็บหัวเหน่า ให้หัวเหน่าฟก เป็นนิ่ว เป็นมุตกิจ เป็นสันทคาต การขึ้นในมูด ให้มูดพิการ แปรไปต่างๆ คือ มูดเมื่อพิการหรือแตกนั้น ในคัมภีร์โลกนิทาน อาโปธาตุแตก ให้ปัสสาวะแดงและขัดปัสสาวะ ปัสสาวะเป็นโลหิต เจ็บปวดเป็นกำลัง คือ มูดพิการในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ ธาตุพิการตามฤดู เดือน สิบเอ็ด สิบสอง และ หนึ่ง เดือนนี้อาหารที่กินมักผิดสำแดง อาโปธาตุพิการ มีอาการให้ปัสสาวะวิปลาส ให้น้ำปัสสาวะสีแดง สีเหลือง ดังขมิ้น บางทีขาวดังน้ำข้าวเช็ด ให้ขัดเบา ขัดแต่หัวเหน่า หัวเหน่าฟก บางทีเป็นมุตกิจ มุตคาต การขึ้นในมูด ให้มูดแปรไปต่างๆ คือ มุตตังพิการ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ อาโปธาตุสิบสองพิการ